ดาว ฉันถามอะไรแกหน่อยนะ เวลาแกเปิดปิดเครื่องหรือว่าเข้า Facebook อะ เครื่องแกค้างหรือเปล่าอะแก
เวลาเข้าแอปอะ มันจะไม่ค้างเหรอ
พี่นัท เย็นนี้ดาวกลับมาช้าหน่อยนะ พอดีดาวนัดทานข้าวกับเพื่อนไว้อะ
กินให้อร่อยนะ ส่วนพี่ว่าถ้าพี่ปิดร้านเสร็จพี่จะไปเช็คยอดที่สาขาแม่ริมหน่อยอะ
ได้ค่ะพี่ วันนี้ก็ลำบากหน่อยนะ
ลำบากอะไรกัน เรื่องแค่นี้เอง สบายมาก แล้ว ดาวนัดกับเพื่อนดาวไว้ที่ไหนอะ
เห็นเพื่อนคุยกันในกลุ่มว่า จะนัดเจอกันที่ร้านอาหารแถวสันกำแพงอะ
อ๋อ โอเคครับ พี่ว่า ดาวเอาโทรศัพท์พี่ไปใช้ก่อนไหม
อืม
ดูโทรศัพท์ดาวสิ หน้าจอแตกหมดแล้ว งั้นพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่ไปซื้อเครื่องใหม่ให้นะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่ เครื่องนี้ยังใช้ได้อยู่เลย งั้นเดี๋ยวฉันไปก่อนนะ
ดาว ขับรถดีๆนะ
ค่ะ อืม เอ๊ะพวกเขาอยู่โต๊ะไหนกันนะ อ๋อ นั่นไง
แก ฉันว่าร้านเนี้ยเก๋ๆเนาะมีมุมถ่ายรูปตั้งเยอะแน่ ฉันว่า มุมนี้ฉันก็สวยนะ แกถ่ายรูปให้ฉันหน่อยสิ นะ
แกโพสท่าให้มันสวยๆหน่อยสิ
แกก็ถ่ายให้มันสวยๆสิคะ
ถ่ายรูปอะไรกันนักหนาเนี่ย
สวยค่ะ
คนขอโทษนะที่มาสายอ่ะ
อ้าว ไม่เป็นไรหรอกดาว นั่งก่อนสิ
เดี๋ยวฉันถ่ายรูปให้เห็นกันนะ
อื
โอเคโอเคพอละ ฉันถ่ายรูปไว้อะประมาณ20กว่ารูปเดี๋ยวแกไปเลือกเองแล้วกันนะ
อืม สวยอะแก iPhone 13 Pro Max แกนี่คือถ่ายรูปสวยมาก ฉันต้องจัดอะไรแก
ต้องจัดแล้วไหมล่ะคะ ดาว นั่นโทรศัพท์แกเหรอ
อืมใช่โทรศัพท์ฉันเองอ่ะ
โทรศัพท์มือถือแก หน้าจอก็แตก ดูดูแล้ว น่าจะตกรุ่นแล้วนะ
ก็น่าจะตกรุ่นแล้วล่ะแก ดาว ฉันถามอะไรแกหน่อยนะ เวลาแกเปิดปิดเครื่องหรือว่าเข้า Facebook อะ เครื่องแกค้างหรือเปล่าอะแก
สมัยเนี้ยเวลาไปไหนมาไหน ยิ่งเวลาต้องซื้อของ ก็ต้องใช้โทรศัพท์สแกนจ่าย แล้วโทรศัพท์แกเวลาเข้าแอปอะ มันจะไม่ค้างเหรอ
ที่พวกแกสองคนนี่ยังไงเนี่ย วันนี้เรานัดมาทานข้าวคุยเล่นกันนะ ไม่ได้นัดกันมาอวดรวย มาทุกคน ชน
ขอบคุณนะอาร์ต งั้นเดี๋ยวมื้อเนี้ยฉันเลี้ยงเอง โทษฐานที่ฉันมาช้า อยากกินอะไรสั่งกันเลยนะ
อืม งั้นพวกเรากินอาหารทะเลกันไหม
อืม อืมก็ดีนะฉันไม่ได้กินนานแล้วอะ
โลแฟตด้วย
ดาว ฉันว่านะแกเก็บเงินของแกไว้ดีกว่า แล้วแกก็เอาเงินของแกอะ ไปซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ให้ได้ก่อนนะ แล้วค่อยมาเลี้ยงพวกเรา
ใช่ เป็นฉันนะ โยนทิ้งน้ำไปละ เก่าก็เก่า ไม่รู้จะงกเก็บไว้ใช้อีกทำไม
นี่ทำไมพวกเธอสองคนพูดจากันแบบนี้เนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกอาร์ต งั้นเปลี่ยนเป็นเธอสองคนเลี้ยงไหมล่ะ
No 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 ไม่จ้ะ ทำไมพวกเราสองคนจะต้องเลี้ยงด้วยอ่ะ
ใช่ ทำไมพวกเราสองคนจะต้องเลี้ยงด้วย ก็ทำเหมือนเมื่อก่อนสิ หารสี่ไง
ฉันก็งงกับพวกเธอสองคนจริงๆเลยนะ ใช้โทรศัพท์มือถือก็แพง แต่ทำไมพูดจาไร้มารยาทจังเลย แต่คิดไปคิดมา ไม่น่าจะเกี่ยวกับนิสัยนะ น่าจะเป็นสันดานมากกว่า นานๆทีเราจะได้นัดทานข้าวกัน ฉันก็คิดว่าเราจะได้นั่งคุยกันสนุกสนาน แต่ที่ไหนได้ มีแต่เพื่อนจอมปลอม
ดาว มันจะมากเกินไปแล้วนะ
ใครโทรมาเนี่ยกำลังมันเลย ฮัลโหลค่ะพี่นัท มีอะไรหรือเปล่าคะ
เปล่าครับ ไม่มีอะไร พอดีผมเสร็จงานพอดี เลยลองโทรหาคุณดู แล้วนี่ดาวจะกลับบ้านกี่โมงเหรอ
อืม อีกแป๊บก็น่าจะกลับแล้วค่ะ
เอ้า รีบกลับทำไมล่ะ ดาวอยู่กับเพื่อนก่อนก็ได้นะ ไม่ต้องรีบกลับหรอก
ไม่แล้วค่ะ ดาวไม่อยากเสียเวลากับเพื่อนปลอมๆ เดี๋ยวไว้คุยกันที่บ้านนะคะ
ครับ ได้ครับ อะไรของเขาเนี่ย
อ๋อเมื่อกี้เราคุยกันถึงไหนแล้วนะ
เธอพูดถึงว่า มีเพื่อนปลอม
ใช่ แต่ฉันไม่ได้หมายถึงเธอนะอาร์ต
ๆเออ ว่าแต่ คนที่โทรหาเธอเมื่อกี้อ่ะคือใครหรอ
ก็แฟนฉันไง ทำไมหรอ
อืม ฉันรู้แล้วว่าเป็นแฟนแก แต่ฉันได้ยินเธอเรียกเขาว่า คุณนัท ใช่คุณนัทมานั่งดูแชนแนลหรือเปล่าอ่ะ
ใช่ แฟนฉันคือคุณนัทมานั่งดูแชนแนล ทำไมหรอ
ดาว เมื่อกี้ฉันขอโทษนะ ที่ฉันพูดไม่คิดอ่ะ ฉันแค่ล้อเล่นอ่ะดาว
ใช่ใช่ เมื่อกี้ที่พวกเราสองคนพูดอะแค่พูดเล่นอะ ดาวอย่าถือสาเลยนะ
ทำไมอยู่ๆมาบอกว่าล้อเล่นแล้วล่ะ
เออ คือพวกเรา เป็นพนักงานบริษัทมานั่งดูแชนแนลอ่ะ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง แล้วพวกเธออยู่สาขาไหนกันอะ
ดาว ดาวอย่าไล่พวกเราออกเลยนะ นะดาวนะ
ใช่ดาว อย่าไล่เราออกเลยนะ
ใครบอกว่าฉันจะไล่เธอสองคนออกล่ะ ฉันก็แค่อยากรู้ ว่าเธอสองคนทำงานสาขาไหน ก็แค่นั้นเอง
พวกเรา อยู่สาขาสันกำแพงน่ะ
อาร์ต นี่แกจะไปบอกดาวทำไมเนี่ย
ฉันไม่ได้จะทำอะไรจริงๆ ฉันแค่จะหาวิทยากรไปอบรมมารยาทที่สาขาเท่านั้นเอง ถ้าอบรมแล้วมารยาทยังไม่ดีขึ้นเนี่ย จะได้บอกคุณนัท ให้คุณนัทไปอบรมด้วยตัวเอง งั้นวันนี้ฉันขอตัวก่อนนะ ฉันกลับไปกินข้าวที่บ้านดีกว่า ขืนฉันกินที่เนี่ย ฉันกลัวว่าฉันจะติดโรคจากคนแถวเนี้ย